ตอนนี้ถูกใจได้เงินค่าขนมไปวันละกี่บาทลูก นี่ สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องถูกใจค่ะ
หนูมาลีมีลูกแมวเมียว
เมียว
ลูกแมวเมียว
เมียวแมวเมียว
ลูกแมวเมียวหนู
ลูกแมวเมียวคุณแม่คะ ลูกมาทำไมต้องพูดลูกมะลิด้วยคะมันเหมือนปอทฤษฎีเลยค่ะ
หนูมาลีไม่ใช่หนูมาลี อ่ะมา ว้า
ว้าวคุณแม่คะใจจะเป็นอุ้ย
ว
มันจะพักไว้เนี่ยไม่
และแล้วมันก็คือกระปุกออมสินแมวเหมียวนั่นเองเมียว อุ๊ย หนูกำลังจะมา หนูกำลังจะมาแล้ว ทำยังไงดี ใส่สิคะ
ใช่ไหม
ยังไงดี เมียว ว้าว เงินหายไปแล้วค่ะ
ฮะมายากลเอาใหม่ค่ะ ให้ไป2 เหรียญเลย
ได้ทีละเหรียญลูกมันแน่น อ๋อ เหรียญหายไปแล้วค่ะ ว้าว เหรียญหายไปแล้วค่ะ กดปุ่ม
คุณแม่
โอ้ยแมวจะจับหนู ว้าว เหรียญหายไปแล้วค่ะ ใช่ไหมค่ะ นี่ ออมเงินเพื่ออนาคตของหนูนะ
แม่กดค่ะ
เอาหนูกดได้เลย
ใช่ไหมขนาดอะ
ขนาดสิลูก นี่มา มองเห็นอยู่ นี่มองเห็น หนูก็มองเห็นอยู่ ใส่ก่อน แล้วก็กดได้เลย นี่ กดค่ะ อ๋อ ไปแล้ว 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 เหรียญกิ้งไปเลยค่ะ เมียว โอ้โห แมวจับหนูไม่ทันเลยค่ะ
โอ้ใส่ผิดด้าน
ใส่ นั่นแหละค่ะ ว้าว ถูกใจจะได้ออมเงินไงลูก
โอ้ใส่ผิดด้าน ใส่ผิดด้านก็ดีมันช่วยเหรียญมันช่วยกดให้ด้วย
อ๋อ ไม่เป็นไรลูก
เจ้าเหมียวเจ้าเหมียว
ต้องให้มันหยุดก่อนสิคะ เออ จะได้เป็นแรงจูงใจให้หนู ออมเงินนะ นี่ ดูแมวมันจะจับหนูจับไม่ได้เลยค่ะ ว้าว
ใส่ผิด
อืม ดีมากเลยค่ะ แล้วอีกกี่เหรียญคะ
หนึ่งเหรียญค่ะ
อีกกี่เหรียญคะ
หนึ่งเหรียญ
ใช่เหรอ แล้วมือข้างนี้ล่ะคะ
หนึ่งเหรียญ
เหรียญ50สตางค์ก็มีค่านะลูกก็เก็บได้เหมือนกัน
ไม่ได้
นั่นแหละค่ะ เออ น่ารักมากเลยค่ะ โอเค นี่มันก็คือกระปุกออมสิน เอาไว้จูงใจให้หนูเนี่ยเหลือเงินค่าขนมกลับมาจากที่โรงเรียนดีไหม
ดีค่ะดีค่ะ
ดีไหมคะ โอเค ตอนนี้ถูกใจได้เงินค่าขนมไปวันละกี่บาทลูก
10 บาทกับ5 บาทค่ะ
10 บาทใช่ไหมคะ บางทีก็ได้เหรียญ10บางทีก็ได้เหรียญ5ใช่ไหมลูก
ค่ะ
แล้วหนูซื้อขนมเงินหมดไหมคะ
หมดค่ะ
หมด หมดใช่ไหมอ๋อไม่เหลือเงินกลับมาเลย ทีนี้ถ้าหนูอยากเล่นอย่างเงี้ย หนูก็ต้องเหลือเงินกลับมาบ้าน นะ ดีไหมคะ เออ ดีเนาะ เพราะนั้น หนู แม่จะให้ไว้ แต่ว่าเอาไว้ให้หนูเนี่ย เหลือเงินกลับมาจากที่โรงเรียนดีไหมคะ สัญญาแล้วนะ ได้ตังค่าขนมไปวันละ10 บาท หนูต้องเหลือกลับมานะ
ค่ะคุณแม่คะจะอยากรู้จะอยากเปิดอันเนี้ยค่ะ
โอ้ ค่ะ เปิดทำไมคะ
จะอยากรู้อะค่ะ
นี่ เปิด นี่ดูใต้นี้ก็จะเป็นที่ ใส่เหรียญเก็บเหรียญไว้ไงคะ
ที่เปิดไม่ได้อ่ะ
ไหนไหน
อันนี้5 บาทใช่ไหมคะ5 บาท คุณแม่คะอันนี้5 บาทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนี่5 บาท ถ้าเหรียญ5 บาท2เหรียญมารวมกันก็จะกลายเป็น10 บาท2เหรียญเนี่ย
ค่ะ
แต่ถ้าได้เหรียญบาทไป10เหรียญก็จะได้กับ10 บาท แต่อันนี้มีเหรียญบาทกี่เหรียญเนี่ย นับสิ 1 2 3 4 5 6 7 8 8เหรียญ
น้องหนูจะไม่ต้องคิดค่ะ
ก็เป็น 8 บาท ค่ะ
6แน่นอนค่ะ
6ที่ไหนแล้วเนี่ย8เหรียญก็8 บาทสิลูก ก็เดี๋ยวเอาไว้ให้หนูเนี่ยเก็บเงินค่าขนมที่เหลือมาจากที่โรงเรียนดีไหมคะ
ดีค่ะ
อย่างน้อยวันละบาท2 บาทก็ยังดีนะคะลูก
ค่ะ
โอเค ก็การเก็บออมนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เด็กๆก็ต้องรู้จักเหลือเงินกลับมาจากที่บ้านนะคะ เงินค่าขนมเนี่ย บางทีเนี่ยเราเก็บไว้นะคะ เราอยากจะได้ของอะไรที่เป็นส่วนตัวของนักเรียนเอง ของเด็กๆเองเงี้ยค่ะ เราก็จะได้แบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ วันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กได้ทั้งทาง YouTube Facebook และ Instagram นะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์อันให้น้องถูกใจด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ว่าร้านมาร้านมาร้าน